กานต์ขอหย่าเสกโลโซเดดไลน์วันที่ 15 สิงหาคมนี้ ถ้ายังไม่พาลูกชายกลับบ้าน ผ่านมา 7 เดือนแล้วที่ลูกชายไม่กลับบ้าน ร้องไห้ทุกวันอยากให้ลูกกลับบ้าน ล่าสุดกานต์วิภากรได้ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดออนไลน์ บอกว่าหากลูกชายไม่กลับบ้าน จะขอหย่ากับสามีเสกโลโซ กานต์เล่าประมาณว่าร้องไห้ทุกวัน เครียด แม่ทำผิดครั้งเดียวจะไม่ให้อภัยแม่เชียวหรอ คุยกับพี่เสกว่าเสือเป็นลูกเธอนะ กานต์ไม่เป็นอะไรถ้าต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แต่พี่เสกต้องเอาลูกกลับมานะ ไม่ชอบแม่ โกรธแม่ เกลียดแม่ แม่ก็จะไปอยู่ข้างนอก เพราะแม่อยากให้ลูกกลับมาบ้าน เป็นห่วงมาก แต่พี่เสกเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอม ถ้ากานต์ต้องออกไปอยู่ข้างนอก เพื่อให้ลูกกลับมาอยู่ที่บ้าน ลูกแบบนี้เขาไม่เอาหรอก แต่พี่เสกเขารักลูกมาก ลูกของเราไม่ใช่คนอกตัญญู มีคนที่สองที่สามครอบงำ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ขอหย่าก็คือ พี่เสกพูดเป็นล้านรอบแล้ว ว่าจะเอาลูกกลับมา แต่ก็ไม่เห็นทำอะไรเลย จึงตัดสินใจให้เดดไลน์ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ถ้าลูกไม่กลับมาบ้าน หรือไม่ได้เจอกัน กานต์บอกกับเขาแล้วว่า ขอหย่านะ ซึ่งเวลามันผ่านมา 7 เดือนแล้ว ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลย แล้วก็ไม่เห็นว่าพี่เสกจะทำอะไรนอกจากไลน์หาลูก รู้ว่าเขาเครียด แต่เขาไม่เด็ดขาดที่จะทำอะไรเลย พ่อคือหัวหน้าครอบครัว เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกลูกมาคุย ว่าแม่ผิดก็จะจัดการให้ กานต์ยอมรับผิดทั้งหมดแล้ว ผิดเองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผิดครั้งแรกครั้งเดียวจะตัดขาดไม่ให้อภัยกันเลยหรอ กานต์เครียดและกดดันมาก ในช่วง 7 เดือนที่ลูกไม่ยอมกลับบ้าน ก็มีส่งเงินให้ลูกบ้าง ด้านทนายเขาก็แนะนำว่าให้ตัดท่อน้ำเลี้ยงเลย แต่กานต์ไม่เอา ไม่ตัด ตัดไม่ได้จริงๆ กานต์มีสิทธิ์ แต่กานต์ยังไม่ทำ นอกจากนี้กานต์วิภากรยังได้โพสต์ภาพแชทและข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า เหตุเกิดที่คลับดังย่านรัชดา 13 เพิ่งคิดได้ว่ารัก พอประกาศขีดเส้นใต้วันที่ 15 สิงหาคมนี้ หย่ากันเถอะ ถ้าไม่มีความสนใจปัญหาที่ตนทุกข์ทรมานแสนสาหัส วิบากกรรมสุดท้ายของกานต์วิภากร ทางใครทางมันแน่นอน เพจมาดามเม้าท์ก็ขอให้คุณกานต์คุณเสือคุณเสกปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีค่ะ